รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเช่นเดิม มาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันอาทิตย์วันที่ 17 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 เงื่อนไขการรับเงินชราภาพประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ต่างกันอย่างไร จำเป็นต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องหรือไม่ หากส่งไม่ต่อเนื่อง จะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมแยกประเภทผู้ประกันตนที่ได้รับเงินชราภาพ แยกเป็น 3 ประเภทผู้ประกันตน ยกเว้นเพียงแค่ผู้ประกันตนมาตรา 38 จะไม่ได้รับเงินชราภาพดังกล่าวคืน ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินชราภาพมีอยู่ 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนที่มีนายจ้างทำงานอยู่ในบริษัท หรือโรงงาน หรือที่นายจ้างมีการแจ้งเข้าระบบประกันสังคม ตั้งแต่มีลูกจ้าง 1 คนขึ้นไป ประเภทที่ 2 ได้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบด้วยตนเองไม่มีนายจ้างเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ประกันสังคมต่อเนื่องเมื่อสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และประเภทที่ 3 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เป็นผู้ประกันตนที่ไม่มีนายจ้างที่มีอาชีพอิสระฟรีแลนซ์อยากเข้าระบบประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนทั้ง 3 ประเภทมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพทุกคน ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องก็ตามส่งส่งหยุดหยุดก็ตาม ขาดช่วงส่งก็ตามหรือเว้นช่วงส่งก็ตาม จะถูกไล่ออกให้ออกพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนก็ตาม จะยังมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนเงินชราภาพคืนทุกกรณี โดยเงื่อนไขการรับเงินชราภาพผู้ประกันตน 3 ประเภทต่างกันเพียงเล็กน้อยสำหรับเงื่อนไขการรับเงินชราภาพผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เท่านั้น ถึงจะได้รับเงินชราภาพคืนและไม่ได้เป็นผู้ประกันตนหรือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์รวมทั้งเงินของทางรัฐบาลที่ส่งสมทบ และขึ้นอยู่กับเงื่อนไข การส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนเป็นหลัก เป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ หรือ เงินบำนาญชราภาพ ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของผู้ประกันตนเป็นหลักเช่นกัน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 เงื่อนไขการรับเงินต่างกันตรงที่มีอายุเมื่อเทียบกับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับเงินชราภาพคืนก็ต่อเมื่อมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์เท่านั้น และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนเท่านั้น ส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตาม ไม่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตาม เว้นช่วงส่งก็ตาม ขาดช่วงส่งก็ตาม ทิ้งช่วงส่งก็ตาม ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ผู้ประกันตนจะต้องส่งเงินสมทบทางเลือกที่ 2 และเงินสมทบทางเลือกที่ 3 เท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืน จะได้รับเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนเท่านั้น หรือเงินบำเหน็จ ไม่มีการรับเงินบำนาญชราภาพ โดยสรุปแล้วผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนมาตรา 40 และผู้ประกันตนมาตรา 33 มีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน ที่ติดตามรับชมในขณะนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องคุยสาระ HR Channel ได้เลย เพียงแค่ท่านพิมพ์เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าคุยสาระ ท่านก็จะเห็นช่องคุยสาระ HR Channel ได้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ